ที่สุดของความสวย ความแรงและ Airflow ที่ดีที่สุด ในงบ 134,900 บาท เริ่มกันที่ CPU สุดแรง AMD Ryzen 7 9800X3D การเล่นเกมที่เหนือกว่า CPU ทุกรุ่นโดยใช้เทคโนโลยี 3D V-Cache เหมาะกับเกมเมอร์ที่ต้องการ frame rate สูงสุดทั้ง Full HD และ 2K งานตัดต่องาน render ภาพจับคู่กันสุดลงตัว การ์ดจอระดับท็อป GALAX RTX 5080 Hall of Fame Gaming 16 GB การ์ดจอระดับพรีเมียมที่ต้องการ frame rate สูง จะลุยงานหนักหรือเล่นเกม stream ก็สบายแน่นอน มาพร้อมดีไซน์สวยงามเรียบหรูขาวบริสุทธิ์ ต่อไปจะเป็นเมมบอร์ด GIGABYTE X870 AORUS STEALTH ICE RAM KLEVV 64 GB RGB Bus 6000 M.2 SAMSUNG 5 TB 990 Pro 3 ตัว Power l i n l y 1,200 วัตต์ ชุดน้ำระบายความร้อนสุดเย็น Corsair Titan 360 เคสตู้ปลาสุดพรีเมียม กระจกพาโนรามา 2 ด้าน Corsair Air 5400 RS White เน้น Airflow สูงสุด หมดห่วงเรื่องความร้อนแน่นอน ใครที่เน้นทั้งเล่นเกมและทำงานและ Airflow ที่ดีที่สุด ในงบ 134,900 บาท inbox ได้เลย และสำหรับเคสตัวนี้มีคลิปรีวิวด้วยนะ